เอออย่างนี้ได้นะแล้วก็ปรับช้าๆเอาไปปรับในตอนช้า
เอออย่างนี้ก็ได้นะเว้ย ยังไปอีก
มันช้าก็จริงแต่มันก็ควรจะช้าถูกปะล่ะ
เออมันจะไม่พึบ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 ไปเลยอะ
เออดีได้อยู่อย่างเงี้ย
เวลาเปิดอะ แต่บางบางตอนมันพึบพึบไปเลยมันเห็นนิดเดียว
อย่างนี้ดิ เฮ้ยจบ
กันโฟกันโฟ
ก็ถ้ามึงก็เยอะก็ slow slow ทั้งคลิปเลยได้ปะ
ไอ้ฟังฟังก์ชันคนไหนทำได้
ถ้าเอาถ้าเอาไปเย็บไปเนี่ย
ไม่ใช่ทีคือแบบเราเราเปิดเราเปิดไปทีเดียวอ่ะแล้วเราไป slow ทั้งคลิปเลยได้ปะ
แล้วที เอาไปเข้าจับกระดูกงูอะเปิดเลย
ถ้าเกิดเรา slow คลิปไปมันก็ช้าลงมันเหมือนแต่มันช้าทั้งหมดเลย
เอาร้านร้านนี้จะเข้าตอนไหน
เฮ้ยเอาใหม่นี่เลย
ไม่รู้จะเข้าไม่ต้องเข้ากระดูก
เข้าเกาสันนะเห็นอาจารย์เขาขับเกาสัน
อืมกูเห็นใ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 นคลิปอ่ะ
กาวสันมันจะหลุดเลยเปิดดูไปเรื่อยมันจะหลุดเลย
เอ้ยแต่มันแม็กไม่ใช่หรอมันแม็กด้วยตรงข้างมอตออ่ะมันแม็กด้วยนะ
เออ มันมันได้นิดเดียว
แต่ว่า
เออเฮ้ย
อันนี้จะหนาไปเลยบางอย่างทำไมกอะ
คือพอกดคำว่าเอียงเกินไป
เออว่ะ ไอ้กระดูกงูมันเปิดยากนะ
เปิดยากเหรอ
เปิดมันดูเปิดยากยาก
เราแค่เปิดแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย การโฟก
มาลองใหม่ลองใหม่
นี่ทีมเนี่ยออกซ้ายค่ะ
เออว่ะถ้าเป็นไอ
ตกใจ
ไวไวเร็ว
ไวกว่าเดิมอ่ะ
ไวไปอ่ะ
เจลองกรีดดิหาคนที่กรีดดีที่สุด ต้องมันอาจมีใครก็ได้ในเนี้ย
เอออย่างนี้ว่าเอออย่างนี้ก็ได้
มันน่าจะเป็นตอน
อืมอย่างนี้ก็ได้
แล้วก็ไปปรับเร็วเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เริ่มเร็วแล้ว
เนี่ยมันหายไปปึ๊บเนี่ย
มันบางบางตอนมันเพิ่มไปเลย
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับคนละตอนกันไง
เออมัน เออ
แล้วมันคีบไว้ด้วยกันนานไปหน่อย
เนี่ยเห็นปะเห็นปะมัน
เออมัน
หรือว่า
ด้วยกัน
ใช่
ติดกัน
ว่ากระดาษมันบาง